สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว <laughs> วันนี้พี่การ์ฟิวอยู่ทั้งวันตั้งแต่เช้า เอ้ยมาตั้งแต่เช้า ตีห้าตีสี่ <laughs> ยังมาวิ่งเล่นอยู่กับเด็กๆ <laughs> ยันเช้า นี่ค่ะเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวานะคะ บรรยากาศเย็นพอดีพอดีค่ะ ยี่สิบ องศา สิบเก้า องศา เฮ้ย หนูไปไหน ไอ้หมาพี่บอกเล่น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 กับหมาเพชร เคียวเพชร ไอ้เนี่ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่ จะเอ๊ พี่การ์ฟิวสุดหล่อ <laughs> กวางน้อยของเรา อ้วนตุมุตุมุเลย หึ ไปไหนหนู เฮ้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 ไม่ใช่ มันไม่ใช่ <laughs> ขี้มันกระถางพี่เว้ย ไปไหนหนูอ้วนอ้วนไอ้อ้วน อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนของพี่ รูปหล่อของพี่คันเหรอ อยากเล่นกับพี่ อ๋อ เล่นกับเขาแต่กลัว อยากเล่นเขาแต่กลัว น้องอยากเล่นด้วย น้องอยากเล่นด้วยแต่กลัวพี่ โอ้ยอ้วนดูดูอ้วนตุมุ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  รู้ทำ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  เปื้อนไหม เปื้อนไหมพี่ฮะ พี่การ์ฟิวไอ้การ์ฟิว ไอ้อ้วนของพี่ไอ้อ้วนของพี่ ดูทำดูทำดูทำ นกเยอะ ดูดูอยากเล่นอยากเล่น อยากเล่นกับพี่ อยากเล่นแต่ก็ขู่ฟ่อฟ่อกลัวพี่เขา เพชรมาเล่นกับพี่เขาเหรอ อันนี้อันนี้ การ์ฟิวสุดหล่อ คันนี่คันเลยกาเคลื่อนเชื้อราบนหนังศีรษะโทน้ำ เก่าฮะคันฮะพี่เก่าฮะ อืม <laughs> นะอยากเล่นกับพี่เขาเฮียเพชร <laughs> ดีใจนะพี่ๆเพื่อนๆมาเต็มบ้านนะเมื่อเช้า <laughs> อืมนี่ก็นอนสบายเลยคุกขี้ดิน <laughs> ลาแบะลาแบะ <laughs> อ้วนดูเขาใหญ่มาก <laughs> ดูใหญ่กับมือเราอีกหน้า มือนิ่มนิ่ม มือนิ่มนิ่มไม่แสบนะแสบแสบเล่นกับพี่เขาวะ หนูอยากเล่นกับพี่เหรอ ทำดูทำดูทำ โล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  พี่กาฟิวมันโล โลโลและโลและและจิ้มจิ้มกันเลยจิ้มกันเลยจิ้มหัวเลย จุกเกอร์ หมางี่เง่างี่เง่าทั้งคู่ ดูดูอยากเล่นกับพี่อยากอยากเล่นอยากเล่น การเล่นกันดีๆ ค่ะก็พามาดูนะคะเด็กๆมาเล่นกันตอนเช้ากินอาหารเสร็จเนาะ มาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าตัวเล็กๆกลับกันไปแล้ว มากับแม่เขา อันนี้ พี่ใหญ่เลยพ่อเขายังอยู่เล่นกับน้อง <laughs> เขาต้องคุมอาณาเขต <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่กาฟิล <laughs> เลี้ยงเด็กๆนะเลี้ยงลูกเนี่ยรับพี่เขี้ยวเพชรเป็นลูกด้วยนะกาฟิลรู้ปะ รู้ปะรับน้องเป็นลูกด้วยนะดูแลน้องๆด้วยนะ <laughs> ไอ้น้องของพี่ไอ้น้องของพี่ <laughs> น่ารักเขาใจดี เขี้ยวเพชรเขาก็เลยอยากเล่น <laughs> ดูดู <laughs> ข้าวเช้าๆมาดู เด็กน้อยๆมาเล่นกันมากินข้าวเนาะอย่างเช้าวันอาทิตย์ <laughs> แสบแสบก็อยากเล่นพี่ใหญ่กาฟิว <laughs> หมาน้อย <laughs> จุมุจุมุดู หางควักทุกตัวบ้านนี้ <laughs> หล่อนะเนี่ยใครวะใครมันหล่อวะ ฮะน้องใครมันหล่อหล่อ กาฟิวของพี่ กาฟิวมันหล่ออยู่แล้วใช่ไหม ฮะกาฟิวมันหล่ออยู่แล้ว ใครนั่งหน้าแหลมมาหลบอยู่ ไอ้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  สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะสวัสดีหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้วแสบแสบ แสบน้อยนี่ดงบอล จริงอะ ไข่วะไข่วะ เร็ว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  เพชรเพชรมาหาพี่เขาดิเนาะมาเล่นกับพี่เขาเปล่า แสบแสบของพี่แสบของพี่ โอเคค่ะเช้านี้กับ เด็กๆน่ารักน่ารักเนาะเล่นมาเที่ยวกัน ใครที่ไปตั้งแคมป์หรือเที่ยวเนาะ ปังปิ้งฮะ เที่ยวชมวิวเนาะให้กับชีวิตตัวเอง กับวันหยุดเนาะ สวยๆ บรรยากาศหนาวๆเนาะ ก็เที่ยวกันขอให้มีความสุขสนานกันนะคะ กับ ปีใหม่นี้ คริสต์มาสนี้ หวัดดีหน่อยสิหวัดดีท่านผู้ชมหน่อย <laughs> พี่ใหญ่ไปไหนแล้ววะฮะพี่ใหญ่ไปไหนแล้ว พี่ใหญ่กลับแล้วมั้ง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ อ๋อ พี่ใหญ่มากินอาหาร <laughs> เอ๊ะ พี่ใหญ่หิว พี่ พี่ใหญ่เคี่ยวเพชรเรา โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้องเขาเล่นเหนื่อยแล้วกินข้าวแล้ว ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> แสบแสบ เอ๊ะมานี่ดิสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะ เอ๊ะจะเอ๊ะ <laughs> มาแสบ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ